เลี้ยวเบิ่งหน้าของตัวในแม่ แอน แฟนจ้าแฟนทำไมไม่มา มาขอแล้วเป็นอย่างบ่แต่ คุณมี อะไรเนี่ย
ทำอะไร ขายแล้วหรือบ่น้ำ
หมดแล้วเก่งแล้วล่ะ
ครับ เจ๊งแล้วเหรอ
เก่งแล้ว
เจ๊งไว้เจ๊งว่าแท้มันจะเปิด
พอแล้วล่ะ
มันจะเปิดก็เจ๊งไว้เจ๊งว่าท่า
มือขายแล้ว
ไม่ขายแล้ว
บาปเป็นยัง เพิ่งตอดบ่ ออกแล้วนะเพิ่งแท้100% อร่อยมากเลย
เป็นยังไงกลับมาจากเราถึงบ้านกี่โมงเมื่อคืน
21 โมงค่ะ
เจ้าเอ็ดอยู่ใช่เช้าสอง
22 โมงค่ะ
มาหอดกับน้ำบ่อาบทำทาไปของน้ำเสียงเปิด น้ำก็บ่มียักหยดปาน ได้ประมาณผ่านไปประมาณ30 วินาที คอกแรกออกมาเสร็จแล้วพะนะ พร้อมกับชุดนี่แหละ ชุดนี้ครับมัน บ่จ้อนหัวส่งไว้นี่ก็สิใส่ได้อยู่ประมาณ3 คนละไป มันตัวใหญ่แฮง
<laughs> บอกแล้ว ใส่ได้หลาย
เสียงเอียงแก่ๆกันจังหัวฮะ
อย่าบอกนะเมื่อกี้ที่ตกใส่ถ้วยหนู
โอ้ยนี่ร้อน
เสียพี่มีหยังตกใส่อันนี้หนูนะเมื่อกี้หนูตักออก
มีแต่ใบไม้
ไม่ใช่
อะไร ขี่เมลอน
อีเมลอน
เมลอนขี่ให้ธิดากินแล้วบาดนี้
กินต่อ แอลสาวดาวเต้น
ตาไปเชน ตากับยายไปไหน
ไปนาค่ะเราไปด้วยไหม
ไปทำอะไรล่ะ
ยังไม่ได้กินบักเชอรี่
เดี๋ยวพ่อก็จะพาถ่ายงานอยู่ไม่ใช่เหรอ
บ่าย 2ค่ะ
ตอนนี้จังโมงแล้ว
10:44ค่ะ
หอนทรายช่วยสิทธิ์พี่ให้มันเต็มไอ้นี่ก่อน
โอ้ย
เดี๋ยวจะพาไป
เจ็บท้องจังเลย วินหัวนอนดีกว่า
จะเบิ่งแหน่
เห็ดบาปคนเขาจะ
จะเบิ่งแหน่พี่น้อง ผู้สาวบ้านใด มาขี้คร้านตายคักแน่ ขยันแท้ๆ
ไปช่วยช่วยช่วย
อ่านแต่หนังสือการ์ตูน
ไปช่วยเดี๋ยววันนี้โอ้ยนอนต่อดีกว่า เอลสาวเต้น
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวชีพี่จะเปิดคลิปนี้ให้ดูนะธิดา
ฮะ
คลิปนี้ยิ่งเด็ดเลยนะ เดี๋ยวหาก่อนนะ เจี๊ยบศรีวิไล น้องธิดาลาวคนลั่งระดับโด ผู้ที่ไม่เคยเจอน้ำมา8 วันแล้ว ใช่นอใช่นอคลิปทีเด็ดเขานะครับ บอกได้เลยว่าเด็ดมาก
คนที่จะเป็นสาวดาวเต้นได้ในเมืองลาวนี่
ต้องเป็นไง
ต้องเป็นคน เอวดีมากเลยสิ คนไม่เอวดีก็เป็นได้
แต่ว่ายังไม่ใช่คลิปนี้นะ หนูลองเลื่อนลงไปหาตรงที่พ่อภูเล่นกีตาร์สดที่พ่อแดงร้องกับศิษย์พี่น่ะ
ถูกเชิญ ให้ <laughs> หนูขอดูหน่อย
ดูอันไหน
ที่พี่จะเลื่อนหาให้ดู
มันไม่เห็น มันไม่ใช่เพลงนี้ไง
หนูดูทรงผมก่อน ถ่ายเลยนะ จะให้แม่เจี๊ยบทำให้
โอ้เห็นไหมเจ๊เพชรส่งผมให้ส่ง
Yes ค่ะ
ผมมัน ขี้ควายตั้งหัวบ่ดีบ่
บอดี
มันเป็นหยัง
มันบอลเลยเซเมนแตน
มาเลยแม่นแต่นเลยมันวะ มันต้องขี้ควายตั้งหัวแม่นางแม่น เห็นว่าขี้ควายบ่ตั้งหัวลมพัดเมื่อคืนเอ้ยเมื่อวานนี่ตอนถ่ายสิ่งเพลง
แม่นค่ะ แต่หนูจะทำทรงผมนี้ให้แม่เจี๊ยบทำให้
แต่ หาเจอหรือยังล่ะ
ยังเลยค่ะ มันหายากเด้ล่ะ
หาแนวใดคือสิว่าหายาก เจ้าของหาบ่เป็นก็ว่าหายากแล้วเนาะ
วันนี้เราจะกินอะไร
กินหยังเดี๋ยวนี้คือจังว่าแต่กินไปเมื่อกี้นี่
เดี๋ยวหนูจะทำให้กินเอง
ทำอะไร โอ้โหโห
ผัดกะเพรา
โอ้โห โอ้เมลอน สุยปัดบัดหนึ่งตัวนี้
อยากกินไหมล่ะ
อะไรนะ
ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราอะไร
กะเพราหมูสับ
กะเพราหมูสับอีกแล้วเหรอ หนูจะทำเองเหรอ
ใช่จ้ะ
ถ้าหนูทำเองสิพี่ก็จะไม่กิน
อ้าวทำไมคิดพี่ไม่กิน
อุ้ย จังมันหยังผัดกะเพราว่ามัน ต้มน้ำมัน ใช้น้ำมันหลายไปสั่นทอดไข่กันเบิดน้ำมันเป็นขวด แม่นอยู่บ่
บ่แม่นเขาเอิ้นว่าเขาต้องใส่หลายๆ
โอ้ย เห็นไปเดือนไหนใช้เอามาเบิ่งสิหาให้
หาไม่เจอเลย
สิพี่จะหาให้
อุ้ยมันหายากเลยที่บอกให้ช่วงนี้
หาไม่ยากหรอก โอ้ยสุดคนหมาตะบังว่ะ
แต่หวังคือเนาะเป็นจุดคนมา
นี่หมวกนี่ก็คือคนหมานี่แล้ว หมาพุดเดิ้ลพร้อม
พุดเดิ้ล
หมาซุ่มนาอยู่ๆนั่นบ่ นี่
ซุ่มนาอยู่ๆมันบ่มีคนหลายดิ
บ่ อันนั้นนะ อันที่เราไปถ่ายอัน ถ่าย MV เพลงถ่ายซิงเพลงที่วัดพระเจ้าใหญ่ฤาชัยนะหมาตัวนั้นนะ
เออ
ตัวใหญ่ๆอ่ะ
น่ากลัวมาก
นั่นแหละหมานามันอยู่ๆคือจังนั้นอ่ะ
แต่มันน่ากลัวมากเลยนะ
กลัวอะไรเห็นไปไล่หยอกมันอยู่
<laughs> ก็กลัวอยู่ดอกแต่เฮ็ดคือบ่กลัว
ว่าโก้บ่
แม่น
หยอกไปหยอกมามันไล่พี่ไอ้บาน
ไล่พี่ไอ้
โอ้มันไล่ผิดคน
นั่นล่ะบอกแล้วหยอกหมาหมาเลียปาก
หยอกกับสากสากตีหัวคนนั่นแหละ
<laughs> ก็ดีเลย คมกิ๊บเลย
ดีแล้วเนาะ
หยอกหมาหมาเลียปากหยอกกับสากสากกะตีหัวคน
ขาดลงนี่ได้ไหมเนาะ
แม่นล่ะ
เปนี่ไหม
โอ้ย ไปดูก่อน
ปก
นี่ ดูก่อน เอาน่ารักน่ารัก
ไหน เขาเป็นทรงผมอะไร ทรงผม ผู้หญิงบ่
ยืดๆค่ะ ทำยากนะ
ทรงผมผู้หญิงแบบ
นี่
สวยๆ หมอลำ
อันนี้เนาะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ทรงผมหมอลำผู้หญิง ว้าวนี่ไงมีเยอะแยะ เอาหาเอา
โอ้ยมันโมเมนต์ทรงผมแบบนี้นะ
มันช่วงผมแนวใดอีก
มันตั้งโกงโดเกกเด็กจังซี่
เอา เพราะว่าบ่มักแบบอันกองขี้ควายตั้งหัวเนาะ
บ่แม่นกองขี้ควายแบบนี้ แล้วมันก็สวยดีเลย เนาะ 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 อันนี้ก็ให้ ก่อนขี้ควายคักนี่
ใช่นี่ปะ
โอ้ยอย่า
เฮ็ดโกดโจดอยู่ ขี่สร้างนอกรุ่นนะ
นี่ดูก่อน มันต้องยังไงเนี่ย
โอ้ยหาบ่พอดอก
ยังไงก็จะเจอให้มันได้ จะเจอแล้วจะเจอแล้ว นี่มันเป็นขี้ควายธรรมดาเลย
เอาขี้งัวก็ได้มันจังว่านั่นเห็นบ่ขี้งัวมันจะเป็นมวลเป็นมวลน่ะ เอามาตั้ง
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้น ไม่ใช่แบบนั้นเดี๋ยวหนูให้ดู มันต้องยังไง แบบอันนี้นะสิพี่ นี่ อันนี้อย่างนี้มันดี
โอ้ยมันหนักหัว
มันก็นักอยู่ดอก ปองได้จังเออจังมันเตอจังมันเตอเหมือนนาถูกขี้โคลน บอก
ลองเพลงให้ฟังหน่อยเพลงหนึ่ง
นี่แบบนี้ยังสวย ใส่จังได
แต่งแล้วเนาะ
<coughs> กับชายคนที่ลูกโล
ห่วยมุดสร้างร่องไว้
สมกันคัก คนยองเซลเซลทั่วงาน อาย ทรงผมนักร้องหมอลำแต่ไม่ใช่นักร้องลิเก เอ้ยเขาคือสิหายากเนาะ อายคนผู้แม่ ก็ได้การ์ดเชิญเหมือนกัน ถูกเชิญให้มาร่วมงาน มาหาไม่เจอสิพี่เดี๋ยวหนูให้ดูตัวนี้เอาบุญเอาของน้อง ตามไว้ คนหลังไหล คนหลังไหล อ๋อเดี๋ยวน้องธิดาลาวจะหาทรงผมก่อนนะคะอย่าลืมนะคะมืออื่นนี่ฝากจองโตหนังก็ด้วยค่ะราคาเพียงทราบกับคะแนนเนาะถ้าผู้ใดสนใจกับ สามารถทักแชทเข้าไปทางเพจพ่อปู่ศรีวิไลได้เลยนะคะ ราคาเพียง29แต้มพรุ่งนี้เราจะปล่อยงูเหลือมบักใหญ่ค่ะ ใหญ่สุดแล้วมีใหญ่สุดแล้วก็เล็กสุดด้วยนะคะ
ใหญ่สุดคือใครคะ
พูดได้เหรอคะ
ไม่ได้ค่ะ ไม่พูดดีกว่าให้รอลุ้นเอานะคะ ใครอยากรู้ให้มาลุ้น
รอลุ้น เดี๋ยวรอลุ้นได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้
ค่ะ
สวัสดีค่ะ